แซ่บขึ้นมากเลยค่ะช่วงนี้
บ้าปกติ
ปกติ
ปกติ
เรียกว่าแซ่บปกติ
ก็ใช่
แซ่บอยู่แล้ว
แซบอยู่แล้ว
ช่วงนี้ก็เลยใส่ชุดว่ายน้ำบ่อยมาก
ใส่ตามวาระโอกาส
หรอ
แบบว่าอ่ะไปทะเลก็ใส่ชุดว่ายน้ำ
แต่ปกติไม่ค่อยโพสต์ลงไง
มีปกติไม่ค่อยได้ไป
อ๋อเหรอ
ใช่
คนเข้ามาแซวเยอะเลยเหมือนกัน
ใช่ เพื่อนแซวเยอะมาก ค่ะ
เขินไหมคะ
เพื่อนแซวเหรอ
เออเขินไหม
ไม่ค่อย
เออ
ใช่
ทำไมคะไม่ค่อย
เพราะเราก็แซวเพื่อนเหมือนกัน
อ๋อเหรอ
ใช่
มันแซ่บได้กว่านั้นไหมจริงๆแล้ว
เท่านี้พอแล้ว
แค่นี้พอ
พอแล้ว
หรอ
ใช่ มากกว่านี้แครี่ไม่ไหวแล้ว
หรอ
มันแต่งรูปยากตุงยาก
เอาต้องตรงด้วย
ใช
อ๋อเห่รอไม่ใช่ว่าแบบว่าถ่ายแล้วลงได้เลยเหรอ
ไม่ได้ต้องตุงก่อน
หรอ
ใช่
เวลาไปเที่ยวทีนึงเอาไปเยอะไหมเสื้อผ้าชุดว่ายน้ำ
อย่างล่าสุดไป2 วัน 1 คืนก็เอาไป4 ชุด
สี่ชุด
รวมชุดเล่นด้วยนะ
ใช้หมดไหม
ไม่หมด
หรอ
เอาไปก่อน
เออ
ใช้ไม่ใช้ค่อยว่ากัน
ถ่ายรูปไหมได้ถ่ายครบสี่ชุดไหม
ไม่ครบ
อ๋อเหรอ
ใช่
อ๋อ
เราก็เหมือนแบบเอาไปเสร็จแล้วเอาไป fitting ว่า
เออ
อ่ะยังไงชุดนี้เหมาะไหมอ่ะไม่เหมาะไม่ match อ่ะมาเปลี่ยนใหม่
เออ
ใช่
สุ่มสี่มันจะดู soft แต่ว่ามันก็แบบเรียกเรตติ้งได้เยอะเลยเหมือนกันนะ
ก็งงเหมือนกัน
เออ
คนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ค่อยได้เห็นอะไรเงี้ย
หรือว่าต้องมาเอาดีทางด้านนี้แล้วหรือเปล่า
หุยแต่มันก็ไม่ค่อยมีเวลาไปนะ
อ๋อเหรอ
ช่วงนั้นน่ะว่างแต่ช่วงเนี้ยเริ่มไม่แล้ว
เออ
ใช
สุ่ม่สี่สุ่มห้าถ่ายไม่ได้เหรอคะ
ไม่ได้ค่ะไม่ได้
หรอ
ต้องโอกาสพิเศษ
หรอ
ใช่
มันมีคนห่วงหรือเปล่าหรือว่ายังไง
มันไม่มีมันมีคุณพ่อคุณแม่นี่แหละห่วง
อ๋อเหรอ
เพราะป๊าป๊าก็มาเมนว่าดื้ออะไรเงี้ย
อ๋อเหรอ <laughs> แสดงว่าเวลาลงทีคือไม่ได้กลัวคนอื่นกลัวพ่อแม่นี่แหละ
ใช่แต่เราคิดว่าพ่อแม่เราเข้าใจอืม
หรอมีหลังไมค์ไหมคะ
ไม่มีไม่มีค่ะใช่
หรอคือเขาโอเคที่เราเซ็กซี่
ใช
หร่อเรียกว่าตัวเองแซ่บไหมคะ
ไม่เชิง
อ่า
เป็นแบบ หวานซ่อนเปรี้ยว
หวานซ่อนเปรี้ยว
ใช่
เปรี้ยวเยอะไหมคะ
ก็เยอะอยู่
เยอะกว่าหวานไหมคะ
มันอะเออเยอะเยอะกว่าเยอะเลย
เยอะกว่าหวาน
<laughs> เยอะกว่าหวาน
หรือว่าปกติเป็นคนที่เปรี้ยวอยู่แล้ว
เป็นคนที่ กลมกล่อมละกัน
กลมกล่อม
ใช้ว่ากลมกล่อม
อร่อยแน่
อร่อยแน่
ชุดวันนี้ก็คือแซ่บเหมือนกันนะคะ เออ ปกติเวลาที่ไม่ได้ไปเที่ยวชุดก็แซ่บอยู่แล้วไหมคะ
หุยก็แล้วแต่งาน
เออ
ใช่ค่ะ
แต่ช่วงนี้แบบเปิดบงเปิดร่างได้
ก็ได้ก็จริงๆก็แล้วแต่งานเราแบบคือเราให้พี่สไตลิสต์เขาจัดการให้เราเลยเราโอเค
อ่า
ใช่พอเลือกชุดมาแล้วก็อ่ะโอเคใส่ได้จบ
เพราะว่าโสดด้วยหรือเปล่าคะ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
อ๋อเหรอ
ใช่
ไม่โสดก็ใส่ได้
ใช
อ๋อเห่รอแล้วช่วงนี้มาก่อนหน้านี้แบบว่าหาหนุ่มๆเปิดโอกาสตอนนี้มีเข้ามาบ้างหรือยังคะ
อ่า ก็มี
โอ้ยตายค่ะ
แต่ก็ พองานเราเยอะเราก็รู้สึกว่า ก็คุยยากเหมือนกัน
หรอ
ใช่
พอเขาเข้ามาแล้วไม่กล้าคุยอีก
ก็คุยบ้างถ้าว่างเราก็ตอบอะไรเงี้ยแต่ถ้าเราทำงานเราก็คงไม่ได้ตอบอะไรเงี้ยค่ะ
หรอหรือว่าคนที่เข้ามายังไม่ใช่
ก็อาจจะด้วย <laughs> ไม่รู้ว่าไม่ได้รู้สึกว่าแบบใช่เลยหรือยังไม่ใช่อะไรเงี้ยแค่รู้สึกว่าอ่ะก็คุยคุยเป็นเพื่อนไปก่อนอย่างเงี้ยค่ะ
หรอ เกณฑ์แรกเลยที่เข้ามาเราต้องดูอะไรก่อน
ดูหน้าก่อนแล้วกันเนาะ
หน้าก่อนเป็นธรรมชาติเนาะคนเรา
เออ ใช่
เป็น basic คือต้องดูหน้าก่อน
ใช่ว่าแบบเอ้ยสเปคแบบเนี้ยเราไปได้ไหมแต่ส่วนใหญ่เข้ามาก็ดีทุกคนนะ
อ่า ดีทุกคนเหรอ
ใช่ใช่
งานดีทุกคน
ใช่ที่เหลือก็ต้องรอดูนิสัยแหละ
อ๋อเหรอแล้วทำไมคนที่เข้ามานี่ทำไมถึงยังไม่โอเคอ่ะเขาติดอะไร
จะเรียกว่าไม่โอเคก็ไม่ยังใช้คำว่าไม่โอเคได้ไม่เต็มร้อยเพราะว่าเราก็ยังไม่ได้ให้เวลาเขาเลยอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ใช่
เออเออตอนนี้คืออยากจะทำอะไรอ่ะแพร
ตอนนี้อยากนอนค่ะ
<laughs>
ทำงานเยอะอยากนอนบ้างใช่
หรอ คือช่วงนี้งานแน่นเลย
ใช่ทำงานทุกวันอะไรเงี้ย
แล้วถ้าเกิดมีคนที่เขาใช่จริงๆเข้ามามันพร้อมรับจริงๆไหมอ่ะ
ถ้าเขาใช่จริงๆก็คิดว่าพร้อม
เออ
แต่คิดว่าคงไม่ได้แบบ เร็วๆนี้อะไรอย่างเงี้ยเพราะเดี๋ยวเราก็จะมีแบบโปรเจกต์ แบบเราอย่างละครเวทีอย่างเงี้ยเราต้องซ้อมเยอะอย่างเงี้ยค่ะ ก็น่าจะแบบไม่ค่อยได้แบบมีเวลาให้เขาอืม
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่NineEntertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ